อาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆนิสิตทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวทิวพร ช่างเจริญ รหัสนิสิต ห้าหกสี่สี่ศูนย์หกเก้าหนึ่ง คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์ วันนี้นะคะจะมาแนะนำหนังสือ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ หนังสือเรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่า Good Day วันดีๆมีได้ทุกวันนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะเหมาะสำหรับวัยรุ่นและน่าอ่านสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเขียนโดยนักจิตวิทยาที่มีความสามารถหลายท่านค่ะ มาจากสำนักพิมพ์ไพลินนะคะ หนังสือหนังสือเล่มนี้นะคะจะทำให้คุณสามารถพัฒนาตนเอง สามารถช่วยให้เปลี่ยนแปลงความล้มเหลว ไปสู่ความสำเร็จที่ทุกคนมีได้ค่ะ หนังสือนี้นะคะได้นำเสนอวิธีการจัดการและการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันที่ทุกคนต้องพบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กหรือเรื่องย่อยๆนะคะ บางเรื่องแม้จะเป็นเรื่องที่ธรรมดาในการดำเนินชีวิต แต่ก็อาจจะทำให้ทุกคนนะคะ มีความจิตใจนะคะ มีความวิตกกังวลคิดมาก แล้วก็เป็นทุกข์ได้มากเลยทีเดียว บางเรื่องนะคะ ก็อาจจะกักกันการพัฒนาขีดความสามารถของตนเอง ที่จะทำให้ชีวิตนะคะ มีความสุขแล้วก็ความประสบความสำเร็จที่ตัวเองหวังไว้นะคะ และหนังสือเล่มนี้นะคะ ยังได้มีบทความที่สำคัญที่จะทำให้ให้ทุกคนนะคะ ได้เข้าใจมากขึ้น และยังสอดแทรกธรรมะที่จะช่วยยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นนะคะทำให้ได้รู้ข้อคิดแล้วก็ วิธีการในการแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ ดิฉันนะคะจะขอยกบทความบางส่วนนะคะ จากหนังสือเล่มนี้มาอ่านให้เพื่อนๆฟังค่ะ อย่าท้อถอย ถ้ายังไม่สู้ให้จนถึงที่สุด ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะล้มเหลวได้ แต่ล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู้ และสักวันคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้หวังว่าจะแนะนำทางออกให้กับปัญหาแก่คุณได้ค่ะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ ก็อาจจะช่วยจุดชนวนความคิด ในการหาทางออกของปัญหา ทุกอย่างมีทางออกเสมอและมีหลายทางด้วยค่ะ คุณอาจไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการแก้ปัญหาเหมือนคนอื่น เพราะคุณสามารถพบวิธีการที่ดีในหนังสือเล่มนี้ ที่เหมาะสำหรับปัญหาที่ซับซ้อนของคุณเอง และคุณนะคะจะได้รับความรู้และประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ ใครที่มีปัญหาวิธีหรือหาวิธีแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ ก็ลองไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันดูค่ะ แล้วคุณจะพบทางออก เพราะปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ และก็หนังสือเล่มนี้นะคะ มีคำตอบให้คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ